สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ wanpapai กันนะครับ วันนี้เนี่ยดูการแต่งตัวนะครับ wanpapai วันนี้เนี่ย อาจจะแต่งตัวแบบออกแคมปิ้งนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราอยู่ในสตูดิโอของเรานะครับ นี่วันนี้มีสตูดิโอแล้วนะครับ wanpapai ของเรา วันนี้เนี่ยแต่งตัวอย่างที่บอกไว้นะครับ แบบว่าเป็นแคมปิ้งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว นี่สิ่งนี้นะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเต็นท์นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เนี่ย เป็นเตียงนี่เตียงแบบ พับได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ออกไปท่องเที่ยวนะครับ เพราะมันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ wanpapai ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เตียงพับได้นะครับ พอทุกคนเนี่ยเวลาไปแคมปิ้งเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนเต็นท์นอนไม่สบายนะครับ บางคนก็นอนแบบว่าเตียงเอ่ออะไรอะเป่าลมใช่ไหมครับ พองลมเสียบปั๊บ เสียบเครื่องเป่าลมปุ๊บพองขึ้นมา แต่เตียงแบบนั้นเนี่ยผมเคยลองแล้วนะครับ รู้สึกว่าเวลามันนอนเนี่ยเออ เวลาเราดิ้นไปดิ้นมาอย่างเงี้ยครับ มันจะแบบ ยวบยาบยวบยาบเนาะ แล้วก็อีกคนก็อาจจะตื่นอะไรอย่างนี้ มันก็จะแบบว่า รำคาญนิดนิดนึงนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนให้ดูกันนะครับ อันเนี้ยตัวเนี้ยผม เป็นตัวที่ใช้แล้วนะ คือซื้อมาเนี่ยใช้แล้วนะครับ เป็นตัวของของของบ้านเราเองเลยของ wanpapai เองเลยนะครับ ที่เวลาไปทริปที่ไหนเนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นเตียงพับบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิว ว่ามันดียังไงแล้วผมชอบยังไงนะครับ ถึงมารีวิวนะครับ โอ้ อันนี้เนี่ย อันนี้คือขามันนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอุปกรณ์ออกมาวางกองไว้ก่อนนะครับ นี่ขามันนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ อันนี้คือขามันครับนี่นี่ครับก็มาลูกแม่นะเนี่ยใหญ่ครับก็ยิงแบบครับ ข้อดีของอ่าผมลืมบอกไป ข้อดีของเตียงพับได้เนี่ยคือมันมีขนาดเล็กนะครับ แค่กระเป๋าแค่นี้เอง นี่ใบแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถจะพกพาได้สะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นี่ถ้าใครสาย biker นะครับ ก็แบกขึ้นรถได้ข้างหลังได้ รถใหญ่นี้ไม่ต้องพูดถึงสบายมากนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ การประกอบ เดี๋ยวนี้ผมเอาลงก่อนนะ ขาเตียง นี่ขาเตียง เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันนะครับ อันนี้ อันนี้ ขั้นตอนแรกเนี่ยการประกอบเนี่ยมันง่ายมากเลยนี่เราก็เอาเนี่ยมันจะเป็นกระบองเนี้ยครับ นี่ดูดิ ปึ๊บนี่ ยาวไหม ยาวนะครับ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเซนนะครับ ความยาวของมันนี่ สองอัน ประกอบง่ายๆเลยนะครับผมมารีวิวให้ดูแบบ รวดเร็วเนี่ยสองอัน เสร็จแล้ว สองอันนี้เสร็จก็ ผ้าเตียงนี่ ผ้านี้เป็น ผ้าแคนวาสนะครับ เนี่ยไม่มันไม่ใช่ผ้าแคนวาสเดี๋ยวนี้เป็นผ้าใบผ้าล่มเออผ้าล่มทำความสะอาดง่ายนะครับแต่แข็งแรง นะครับ ตรงปลายเนี่ยมันจะมีสองด้านนี่ด้านนี้มันจะด้านนี้นะครับนี่เห็นปะ มันจะตันนะครับด้านนี้จะเป็นตันๆ ก็สอดเข้าด้านนี้ สอด อ่าตอนนี้นะ ตัวนี้ เห็นป่ะด้านปลายก็เข้าไปดึง ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วครับหนึ่งด้านเดี๋ยวมาอีกด้านหนึ่ง ก็เอาไอ้กระบองอันเมื่อกี้ครับ อีกอันหนึ่งมาปึ๊บ ปึ๊บ ก็มัน เรียบร้อย เราก็จะได้ เปสนาม หิ้วผู้ป่วยไม่ใช่นะครับเราก็จะได้เตียงนอนของเราแล้วนี่ เตียงนอนของเราง่ายมากอันนี้มันจะเป็นแบบ ผ้าผ้าล่มนะครับ ผ้าเหมือนตัวนี้แหละครับ บางๆแล้วก็กันน้ำนะตัวเนี้ย ต่อมาอันนี้คือขั้นตอนที่ง่ายเหมือนกันคือการกางเตียงให้ตึงนะครับ ก็ นี่เอาตัวนี้มาปิ้ง กางง่ายนะครับนี่เห็นไหมครับ มันจะมีล็อกอยู่ ล็อกให้เราเนี่ยเอาล็อก เอาครีมเนี่ย ล็อกมันตรงนี้นะครับแต่อยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวเราทำให้ดู นี่เราก็ประกอบก่อนทีแรกมันจะมาอย่างนี้ใช่ไหม สามอันนี่ มันจะพับอยู่อย่างนี้แล้วก็ เอาเข้ามานี่ล็อก นี้ นี้ เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราก็ขานี้เกี่ยว นี่นะครับเอาขานี้เกี่ยวก่อนอันนึงนะครับและอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นขาแบบ กว้างๆอย่างนี้ใช่ไหม เราก็อันนี้ นี่ ดึงให้มันตึงนะครับเพื่อนๆนี่ตึงอย่างนี้ อันนี้เกี่ยว เกี่ยวปุ๊บเนี่ยและเนี่ยมันจะหักเข้ามาได้ หักเข้ามา หักเข้ามาเลยครับ แล้วมันจะล็อกตรงนี้ แก๊ปนี่ตึงแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆอันนี้คืออันแรกนะมันมีสามตัวนี่ นี่ตัวที่หนึ่งตัวต่อไปเราก็ทำเลย ปึ๊บ ทำเหมือนกันอันนี้มันจะโค้งรับนะครับรับน้ำหนักเรา ก็ตัวอื่นเราก็ทำเหมือนกันดูด้านนะจะผิดเนี่ยมันจะผิดตรงนี้ ว่าเราใส่ ด้านนี้หรือว่าด้านนี้นะครับให้เราจำดีๆนะครับ อันนี้ถูกไหมอ่าอันนี้ถูก อันนี้ผิดไหมเราต้องแก้อ่า ปึ๊บ ล็อกด้านนี้ อันนี้มันจะมีฝั่งหนึ่งมันจะมี ตัวอย่างนี้แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีนะครับ นี่ เข้าดู ดูวิธีการล็อกของมันนะง่าย นี่ล็อกนี้แล้วก็ง้าง เก็บนี่ เรียบร้อยสองตัวแล้ว ตัวสุดท้ายนะครับ ถูกไหมครับผิดด้าน อันนี้ผิดด้านนะครับต้องหมุนกลับ เข้าล็อกมัน ปึ๊บ ล็อก เรียบร้อย ตึง นี่ตึงปึ๊กเลย ข้อดีของเตียงนี้นะเพื่อนๆมันสามารถนี่ เป็นแบบเตี้ยได้นี่เตี้ยความสูงประมาณนี้เห็นไหมเพื่อนๆประมาณเท่าไหร่อ่ะ สิบเซน สูงประมาณสิบเซน และสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล ตึงเป๊ะนอนสบายเลยนะครับข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถ ปึ๊บ เสริมขาได้อ่าอย่างที่บอกเมื่อกี้มีขาเสริมนี่ มีขาเสริมให้อีก เราก็เสียบเข้าไปสิ นี่เสียบ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปนะเพื่อนนะอันนี้เป็นข้อ ที่ควรระวังอย่างหนึ่งก็คือเสียบเข้าไปให้มันดังปึ๊กนะครับ เนี่ยมันจะลงล็อกของมันไม่ใช่แบบว่าเสียบเข้าไปอย่างนี้ แค่นี้ไม่ได้นะครับมันโยกเยกอยู่เนี่ยมันโยกต้องเสียดังปึ๊ก เนี่ยแล้วมันจะแน่นเนี่ยดึงออกลำบากนะครับ เสียบไปครบทุกขาเลย เสาเนี่ยประมาณยี่สิบเซน เสริมขาไปอีกนะครับ ทีนี้เตียงเราเนี่ย ก็จะสูงประมาณ จากเตียงถึงพื้นดินก็ประมาณสามสิบเซนนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีของมันว่าการที่เราเนี่ยมีเตียง ขาสูงๆเนี่ยดียังไง นะครับ อ่ะเรียบร้อย ปึ๊บ ไม่รู้นะว่าโต๊ะมันจะวางพอหรือเปล่า อ่า อ่ะวางให้เห็นเป็นแบบว่าโอ้โหอะไรมันจะพอดีขนาดนั้นให้เห็นว่ามันประมาณนี้ ข้อดีของมันคืออะไรถ้าเรามีเตียงสูงเนี่ย เวลาเรานอนและบางคนเนี่ยอาจจะมีการลุกจากที่นอนนอนในเต็นท์เนี่ยเราลุกนอนราบไปเลยนะแล้วลุกมันลุกลำบากแต่ถ้าเรานอนบนเนี้ยมันเหมือนเรานอนเตียงที่บ้านไงเราขาลงไปฝั่งหนึ่งแล้วก็ ยืนขึ้นมาเลยสบาย ข้อที่สองข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะเราเนี่ยสามารถ เก็บของไว้ใต้เตียงได้ไม่เกะกะเต็นท์ไง เต็นท์เนี่ยเวลาเราวางของใช่ป่ะ มันเกะกะมันเดินลำบากใช่ไหมเวลาของวิ่งหาของยากเราเนี่ยกระเป๋าเดี๋ยวลองเอากระเป๋านะครับอ่ะเราได้กระเป๋ามาแล้วอย่างสมมติเนี่ยเราไป backpacker อ่ะเรามีกระเป๋าเป้ปุ๊บเราทำไง วางเกะกะลำบากนี่เราวางเลย วางไว้ใต้เตียง ไม่เกะกะ หยิบของง่าย นอนปุ๊บหยิบปั๊บ นอนปุ๊บหยิบปั๊บ ง่าย หรือว่าบางคนเนี่ยไปเอารถไป ไม่ได้เอา backpacker ไป ไม่เอากระเป๋าเป้ไป เราใช้อะไร กระเป๋าลาก นี่ลองดูกระเป๋าลาก ปึ๊บ อ่า มีเลยหมดนี่เรามีกระเป๋าลาก เวลาเราหยิบของใช่ไหมเราอยากได้ความเป็นส่วนตัวหยิบง่าย สะดวกสบาย เราจัดมาเป็นกระเป๋าลาก หยิบของเสร็จทำไง วางใต้เตียง นี่ วางใต้เตียง สบาย เต็นท์พื้นที่เท่าเดิมนะครับ ง่าย แต่บางคนบอกว่านอนอย่างเงี้ยมันไม่สบายเลย มันเป็นแบบว่ายุ่ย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 หยุยหยุยหยึงหยึงนอนไม่นิ่ม ไม่สบาย เรามีหนึ่งตัวเลือกให้คุณ คือคุณซื้อ topper มันจะมี topper ขายอยู่แบบว่า เป่าลมอัตโนมัติอะแบบว่าคุณกางมาปุ๊บ แล้วมันค่อยๆฟูมา ฟูขึ้นมา นี่คุณเอามาเลย มีวางได้ คุณเอา topper เนี่ย มันมีไซส์นี้อยู่นะครับ topper คุณเอามาเลยวาง ปึ๊บ topper มีหมอนด้วย จบ คุณนอนนิ่มเลยทีเนี้ยมันเป็นเตียงดูดวิญญาณ ถ้าไปเข้าเข้าเต็นท์นะ ไปแบบว่าเข้าค่ายกลางกลางเต็นท์ คุณได้เตียงอันนี้ไปนะ สบาย ผมบอกเลย สบาย เก็บของนอนได้ เต็นท์มีพื้นที่เยอะนะครับ ไม่เกะกะพัดลม มาคุณมีพัดลมปุ๊บคุณวาง คุณไม่ต้องขาคุณอาจจะไม่ต้องถีบพัดลมแล้ว พัดลมอยู่ปลายเท้าใช่ไหม พัดลมวางตรงกลาง ของเขิงวางได้อีกนะครับ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ในการ เอ่อ เข้าป่าเข้าแคมป์ของผมนะครับ ในการที่ซื้อตัวนี้มานะครับ ก็ฝากไว้ อีกหนึ่งประโยชน์นะครับ ที่ผมเห็นเลยนะ คือเวลาคุณเก็บเต็นท์ คุณเก็บเต็นท์นะ คุณยังไม่ต้องเก็บเตียงนี้ก็ได้ คุณเอาเตียงเนี้ยออกไปนอกเต็นท์ก่อนใช่ไหม เวลาเราเก็บเต็นท์ใช่ไหม เราก็เก็บของในเต็นท์ใช่ไหม อันนี้คุณยังไม่ต้องเก็บ คุณออกไปวางข้างนอก แล้วคุณเป็นอะไร เป็นเก้าอี้ อ่า เป็นเก้าอี้ได้ เป็นโซฟาได้ เวลาคุณเหนื่อย เวลาคุณเก็บเต็นท์ เก็บเต็นท์เสร็จ ยังอยากจะนั่งดูวิว คุณเอาตัวนี้ออกไปนั่งดูวิวได้ นั่งดูวิว นอนดูวิวข้างนอกได้ และเวลาจะกลับคุณค่อยเก็บ มันเก็บง่าย แค่คุณถอด ถอด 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 พับ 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 ลงกระเป๋า จบ นะครับ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับ เอ่อ ฤดูกาลกางเต็นท์ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปลายฝนและจะเข้าต้นหนาวเมื่อไหร่ <laughs> ยังไม่รู้นะครับ ก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ดูลิงก์ด้านล่างนะครับ ฝากไว้นะครับ ไม่ได้ขายนะ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ ว่า ในการเลือกที่นอนว่าเป็นยังไงดีตัวนี้ เหมาะ ง่ายราคาถูกนะครับทนแข็งแรงโอเคฝากไว้เท่านี้ก็เป็นกำลังใจให้กับ wanpapai ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันแชร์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 ไปด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ ติดตามช่อง wanpapai ด้วยหนึ่ง subscribe เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ wanpapai วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย